สวัสดีครับ มาถึงก็ ตรวจความ เรียบร้อยนะครับของ โรงแรมนะนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อ เปิด ทำการอีกครั้งหลังโควิดเนี่ยนะครับ ปัญหา ประปายนะครับ ทั้งเรื่องพนักงานแล้วก็ เรื่องของ อ่า accessory ต่างๆ ทั้งเรื่องของท่อท่อน้ำนะครับ แล้วก็ระบบไฟ นะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ นะครับ ที่เราจะต้อง ปรับปรุงแก้ไข นะครับ DM-INN นะครับ DM-INN ขอนแก่นนะครับ โรงแรมเล็กๆของผม นะครับ ก็บางทีเรา สปอนเซอร์เนาะ สปอนเซอร์พอรู้ว่าเราเป็น เจ้าของ โรงแรมก็ผู้หวังก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ เพราะว่าหน้าตามันไม่เหมาะสม <laughs> หาดีนะผมว่านะ หามากเลย อืม เลยทำให้แบบ เออ <laughs> ผมมีความรู้สึกว่าสงสัยเราจะไม่ค่อยได้ เอ่อ ได้ อัพรูปอัพอะไรมากไปเท่าไหร่ <laughs> นะ เดี๋ยวหาว่าเรา <laughs> แอบอ้างนะ เออ เดี๋ยว ระบบน้ำท่อมันรั่ว เดี๋ยวให้วิศวกรเขามาแก้ไข แย่จุงเบย ไม่เป็นไร ส่วนแม่บ้านมีคนมาสมัครยัง ที่บอกว่าจะเข้ามาเข้ามาไหม เออเรื่องปกติประกาศต่อไป เดี๋ยวก็มี เออ ว้าว เออ ครับมี รถกอล์ฟเล็กๆนะฮะซื้อมาไว้งั้นแหละนะ พอได้บอกเขาว่ามีเหมือนกันหนึ่งคันนะ <laughs> นะครับโรงแรมเล็กๆของผมเอง เนาะ เอ่อผู้มุ่งหวังที่รู้สึกว่าไม่ ไม่เชื่อไม่เออมันไม่น่าจะใช่อะไรเงี้ยก็สามารถมาตรวจสอบได้นะ ตรวจสอบได้ก็มาถามพนักงานถามยามถาม คนที่นี่นะครับว่าเจ้าของมันเป็นใครนะครับ <laughs> อ่ะมันผิดที่ผมเองแหละที่ทำหน้าตาไม่เหมาะสมเนาะ นะจริงๆมันน่าจะหล่อแบบณเดชน์อะไรเงี้ย นะครับ ขอบคุณครับ <laughs> ผมเพชรมะเร็งแมนนะฮะ SUKHOOM SOOKKO อ่าจากบริษัทบัคด้วยระบบ Big List Program ครับทุกบาททุกสตางค์ของที่นี่นะครับที่สร้างที่นี่มาจากโบนัสบัคล้วนๆครับ